สวัสดีค่ะ ย่าแดง สตอรี่ค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่วัดปรางค์หลวงนนทบุรี มาหาของกิน
บัวจะหมดแล้วนะจ๊ะ
มาหาของกิน
บัวจะหมดแล้วจ้ะ
นี่อะไรเอ่ย นี่ขาย หมู ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีฝั่งโน้น ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งโน้น
สาธุประเทศคุณพี่จ๋าทุกคนเลยนะมีดอกจ้ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งโน้นร้านลูกชิ้นก็อยู่ฝั่งโน้น
เย็นเร็วๆนะไปจุดประทัดถวายหลวงพ่อนะ คุณพี่เย็นนี้บวงสรวงหลวงพ่อนะ เย็นนี้บวงสรวงหลวงพ่อหกโมงเย็นนะ
อืม ข้าวแกงก็น่ากิน
เชิญได้เลยนะจ๊ะ บวงสรวงหลวงพ่อหกโมงเย็นจ้ะนะ
อืมไข่พะโล้ ไม่เอาไม่กิน อันนี้ยำ ยำวุ้นเส้นเหรอ อืมยำวุ้นเส้น
สองอย่างดิคุ้ม
หอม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 
สามอย่างยิ่งคุ้ม
อันนี้ยำวุ้นเส้น
ใช่
เอาใส่ถุง
ใส่ถุงก็ได้นะ
ใส่ถุงกลับบ้าน
ถุงละห้าสิบบาท
เชิญจ้ะที่เอารับแขกนะต้มยำกุ้งปลาแขกเชิญชุดนี้เลย
ใส่ถุงกลับบ้าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
นะใครอยากขอพรหลวงพ่อมีสำเร็จไวๆใช้ชุดให
ต้องมา ถามหายำวุ้นเส้นอีกแน่
<laughs>
ญ่เลยนะ ชุดใหญ่เนี่ยสำเร็จไวมาแก้บนกันเป็นพันคนแล้ว
อร่อย
นะมาหาหลวงพ่อหมื่นคนแต่แก้บนพันคนแล้ว ไม่ธรรมดานะชุดนี้เออ
กับข้าวเจ้านี้เขานะ
วันก่อนที่ขายคอนโดได้มาแก้บนไปแล้ว
ห้าสิบบาทจ้า
นะ วันละวันนี้นะเขาแก้บนดอกบัวตูมเนี่ย
ขอบคุณมาก
บัวผมไม่พับหนึ่งหมื่นดอกที่พระปรางนะใครจะไปบนพระปรางก็เอาดอกบัวตูมไปแต่ถ้าใครจะสะดอกเคราะห์ก็เอาดอกบัวดอกบัวบานไปนะ
ค่ะ
เอาดอกบัวไปทำเองใส่สะดอกเคราะห์แต่ถ้าใครจะบนพระปรางนะใครจะบนพระปรางมาบูชาดอกบัวไปดอกบัวตูมนะ
อืม เดี๋ยวย่าไปถ่ายใกล้ๆทางโน้น
แต่ถ้าใครจะขอพรเฉยๆทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตก ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกรอบบ่ายแล้วนะ สามทิศนี้ไปขอพรที่พระปรางได้เลยเอามารวมกัน
ห้าสิบบาทก็น่ากินนะเดี๋ยวซื้อ
นะ แล้วมาบูชาดอกดาวเรือง
เดี๋ยวซื้อลูกชิ้นกลับบ้าน
ไปไหว้พระเจ้าอู่ทองที่หน้าโบสถ์ใหม่
นี่วัดบางหลวง อืมวัดบางหลวง
พระเจ้าอู่ทองที่หน้าโบสถ์ใหม่ปลดหนี้ปลดสินตั้งเนื้อตั้งตัวได้นี่ไถ่ตัวความเป็นไทยสถาปนากรุงศรีนะมาบูชาดอกดาวเรืองไปไหว้พระเจ้าอู่ทองที่หน้าโบสถ์ใหม่นะแล้วบูชาดอกกุหลาบการงานการเงินการค้าระหว่างประเทศสื่อสารออนไลน์เสด็จพ่อรอห้าริมน้ำเลยศักดิ์สิทธิ์มากเชิญเลยนะ
อันนั้นลูกชิ้นเนื้อใช่ไหม เอาอันนี้ไม้หนึ่ง แล้วแล้ว
หมู
หมูเอาหมู
กี่ไม้จ๊ะ
หมูสอง
เนื้อไหมจ๊ะ
เนื้อไม่กิน ใส่น้ำจิ้มราดไปเลยนะ
ได้เลยจ้า
สรุปหลับเหรอ ถ้าเดินเข้าไปอ่ะเอาโค้กไปแช่ขวดหนึ่งเดี๋ยวมันจะไม่เย็นแล้วไม่อร่อย ก็กินขวด มันหวานมันก็ไม่แช่โค้ก โอ้แค่ยัดลงไปลงไปตัวเดี๋ยวเขาก็เอาไปกิน
นี่เขามีผัก ลูกชิ้น มีน้ำจิ้มเขาน่ากินมากเลยนะ นี่ผัก
ได้ ซื้อที่โฮมโปร
ได้ของกินแล้ว ได้ของกินแล้ว คนเยอะ
ไหว้ไอ้พระเจ้าอู่ทอง อยู่ตรงนี้
เนี่ยซื้อดอกไม้ตรงนี้ชุดดอกบัว ชุดละห้าสิบเก้าบาท ย่าไปจอดรถด้านด้านหลังนั่นเลย นี่ดูดูประวัติวัดปรางหลวง นี่ประวัติวัดปรางหลวงอยู่ที่ บางม่วงบางใหญ่ ริมคลองบางกอกน้อยหรือแม่น้ำพญาสายเดิม อืม คนเยอะ ลานจอดรถเขามีทั่วเลย ที่ลานจอดรถ เนี่ยส่วนมากจะเป็นดอกบัว ดอกบัว เข้ามาก็ขวามือ ซื้อดอกบัวไปถวายไหว้พระปรางหลวง เดินรอบไหว้พระปรางหลวง ชุดละห้าสิบเก้าบาท มีย่าเดินออกแล้วมีที่ลานจอดรถ เนี่ยส่วนมากเขาจะมีดอกบัว พระปรางหลวงนี่จะเอ่อไหว้ด้วยดอกบัว มีรถเยอะ แต่ย่าจอดไว้ด้านข้าง จอดด้านข้างกำแพงไม่ต้องแย่งคนอื่นสบายเลย
อุดไปก่อนมันฮ้อน
อืม อืม คุณย่าขออนุญาตลง เอ่อ ลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ